ครับพบกับน้าเบิร์ดฟิชจังนะครับผมน้าเบิร์ด มาเร่งด่วนนะครับผมพอดีป้าข้างบ้านอยากได้ปลากด ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะแต่ป้าเขาบอกว่าขอสี่ห้าตัวพออยากจะทำแกงส้มแกงส้มปลาปลากดนะครับผมสะพานอ่าคลองยีหลีนะครับคลองยีหลี ทางที่ที่ที่ไปในป้อมพระจุลนะครับผมพอดีสะพานสุดท้ายมีคนตกปลาอยู่ก็เลยก็เลยมาหว่านสะพานนี้นะไม่มีคนนะเดี๋ยวไปตามลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้แค่หกศอกพอ เพราะตอนนี้หัวหัวน้ำขึ้นแล้วไปดูกันเลย จับหกศอกสี่เซน ดูกันครั้งแรก ไปเลย หัวน้ำขึ้นนะเพื่อนๆกลับมาเบิร์ดฟิชจัง มีตัวเป็นโดน ดอกนี้น่าจะกลับบ้านเลยเพราะติดต่อ
ต่อเชือกเหรอ
อืม น้ำลึกนะเพื่อน โอ้ดูดิสั่นดูดิสั่นเลยอะ ปลาปลาดิ้นอยู่
ไม่ใช่ละ
ปลาดิ้นอยู่
น้ำซัดบ้างเหอะ ขี้โมชิเป่ง
มาดูฉากแรกกัน เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเบาจัง
ติดต่อเปล่า
เชือกสั่นเลยเพื่อนดูดิครับเต็มแหบ้างครับหนูหนู
อุ้ยตัวใหญ่มากเลย อะไรวะ
บอกแล้วมันมีตัวอยู่แล้วมีตัวเป็นโดนอยู่แล้วแหฟิชจังอะครับดูครับ ดูครับแหฟิชจังมีตัวเป็นโดน นะ
กดใช่
ใช่ก็บอกว่าปรากฏ ปรากฏ
อ่ะจับ
ตัวใหญ่นะนี่ตัวใหญ่นะ
ขี้โมชิบหายเลย
หมด มาซ้ำกันต่อครับเพื่อน ดอกแรกเราเก็บเรียบไปแล้วมาดูดอกสองไป หว่านเต็มแม็กเลยหกศอกนะไม่ต้องไม่ต้องใช้ใหญ่มากหรอกเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวใหญ่เกินไปเราวัดดึงไม่ไหว ปาล์มเต็มเต็มเกินไป โคตรโม้เลย เฮ้ย เฮ้ยตรงตรงนี้ลึกนะ
หรอ
โอ้ แหสั้นเลยเหรอ แหสั้นเลยเพื่อน
เต็มแหอีกปะเต็มแหอีกปะ
โอ้รอบนี้หนักว่ะ
หรอ
หนักน้ำหรือเปล่าเพื่อนน้ำแรงนะหัวน้ำขึ้นนะครับเพื่อน
หัวน้ำขึ้นมักจะได้ปรากฏ
ๆใช่ ปรากฏปะกับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อุ้ยอีกแล้วครับมา
อู้ ยอันนี้ได้เยอะว่ะ
แหมพี่จังมีตัวเป็นโดนอยู่แล้ว
เอาอีกแล้ว
จูนเพื่อนมาอีกแล้วครับ โอ้แล้วปลากระบอกตัวใหญ่นะเพื่อน
เออ เต็มแหอ่ะ แหซื้อที่ไหนอ่ะ
มีมันไหนที่ร้านฟิชจัง เจ้าของมาเอง เจ้าของมาเอง ว้าวกระบอกตัวใหญ่
ไม่เวลาเราไปทำกินอ่ะ
กด ครับ
เราเราต้องดูด้วยนะว่ามันมันหรือเปล่าปลากระบอกเนี่ย
ได้
มันมีช่วงมันกับไม่มันนะ
ถูก
อ๋อ
มันมันจะมีช่วงมันแต่ว่าไม่มันมันก็ไม่อร่อยเลยนะ
ใช่ ใช่ถ้าไม่มันนะเนื้อมันจะใส
คาว คาว แต่ผมไม่ได้กินหรอกให้เขา
<laughs> ไม่ค่อยได้ทำกิน เอาเลยหนึ่งสองสาม
ดูกันต่อครับ
โอ้ยเต็มข้ออีกแล้ว
น้ำแรงมากเพื่อนๆเฮ้ยมีกุ้งกระโดดด้วย เราปล่อยเชือกไปนั้นเพื่อนน้ำแรงมากแล้วก็น้ำน้ำค่อนข้างลึกนะ
ตึงสายตึงแล้วอ่ะ
ยังยังยัง เกี่ยวหินแล้วมั้ง โอ้โหโอ้โหหนักอีกแล้วเพื่อนหนักอีกแล้วอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห มาดู มาดู
หวานเต็มข้อไม่ติดได้ไงอ่ะ
มากระบอกก็ได้ ครับ โอ้โหปรากฏเฮ้ยได้กุ้งตัวใหญ่
อุ้ยได้กุ้งนี่แหละ
กุ้งสี่เซนน่ะ ครับ
เอามือออกสิเอามือออกสิ
นี่อะ กุ้งสี่เซนติดครับ
Okay.
ดูปลากระบอกตัวหนึ่ง แต่พี่จังก็ดีจริงๆนะครับผมนี่ดูปลากดตัวใหญ่ กดตัวใหญ่นี่ โอ้โห
ได้อีกแล้ว
<laughs> ครับ โอ้ยแกกุ้งตัวโคตรใหญ่เลยว่ะ
เออกุ้งไซส์ใหญ่จังเลยน่าเอาสองเซนมาหว่านกุ้งแปลว่ากุ้งน้ำมันลงกุ้งมันเข้าอะ
น้ำมันลื่นเลยดิ ปลากระบอกก็ตัวสวยนะเดูดิส่องดูดิใกล้ๆ
อืม อืม
ปลากระบอกก็ตัวใหญ่นะเพื่อน
ทอดกระเทียมเหรอ
กุ้งกุ้งกุ้งตัวสวยมากเลย
เอ้ยอยากจับกุ้งอ่ะ
เออกุ้ง
กุ้งตัวใหญ่มากเลย อุ้ย เอาใหม่เอาใหม่
กระโดดเดี๋ยวกระโดดออกถังเนี่ย
เออกระโดดแน่นอน
เดี๋ยวกระโดด
ครับ นี่ครับปลากดตัวใหญ่ โอ้ยหวานสามทียังกลับบ้านแล้วเนี่ย
ปลากดต้องไปทอดแล้วราดพริกขี้หนู
ครับก็สรุปผลงานนะครับกับหกศอก หกศอกอ่าสี่เซนนะครับผมของฟิชจังนะครับผมมีตัวเป็นโดนโซ่สีดำ เชือกดำ หัวจองสีดำนะนี่ ดูหว่านแค่สามทีนั้นเพื่อน สามที พอกินแล้ว เนี่ยดู ทั้งปลากระบอกนี่ปลากรอบปลากระบอก ตัวสวยเลยปรากฏ แค่ถ่ายในในถังนี้ ปรากฏอ่านี่ ตัวสวยเลยเนี่ยแค่นี้ก็ ปรากฏ
กุ้งอ่ะกุ้งอ่ะ
ปรากฏนี้ประมาณ อ่าประมาณโลโลกว่าได้นี่ครับพอได้กินแล้วเราเรากลับแล้ว